อย่างสมัยก่อนที่อินเดีย หลังจาก พุทธศาสนา เติบโต เขาก็รวมวัดหลายๆวัด มาเป็นแต่มหาวิทยาลัยนาลันทา เห็นไหม รวมวัด16วัด เนื้อที่กว้างขวาง นะเป็น มหาวิทยาลัย เห็นไหมเฉพาะตัวนาลันทาจริงๆแล้วสร้างใหญ่โต แต่วัดบริวารก็เนี่ยมันก็เหมือนกับปัจจุบันนี่แหละ นะมีนักศึกษาก็ไปพักตามวัด นั้นจึงก็ จุนักศึกษาเป็นหมื่นๆคน เนี่ยที่เจริญรุ่งเรือง เพราะรวมวัด วัดนี้ มาเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นมหาวิทยาลัย นะใครจะ เรียนก็มาพักที่นี่ นี่คือ การดำเนิน ที่เป็นมาในพุทธศาสนาเกี่ยวกับการศึกษา ก็ต้องอาศัย รวมหลายหลายวัดเนาะเอามาเป็นวัดเดียวกัน ชื่อว่านาลันทาจนปรากฏ เป็นหลักฐานอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เนาะ มีหลักฐานปรากฏ ไปอินเดียก็จะไป ที่นาลันทา คนที่ไปสังเวณียสถานก็จะไป แต่ที่นาลันทานี่แหละนะ คือ อาตมาก็ไปพักที่วัด ไปเยี่ยมพระ ก็ ที่นาลันทา อันที่จริงชาวพุทธ ก็จะร่วมมือกันเนาะ ไม่ขัดแย้ง จึงเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ได้ วัดรวมกัน16วัดแต่โยมดูที่16วัดเนี่ยมันกินเนื้อที่ไปแค่ไหน ในตำบลหนองข้างคอกเนี่ยยังมี ไม่ถึง16วัดแต่มั้ง <laughs> มันเป็นแต่ ตำบลมันเป็น อำเภอ เมืองชลบุรีเนี่ยมันมี100 กว่าวัดเนาะ นี่คือ การเติบโตในพุทธศาสนา นั้นจะร่วมมือกันทำ นั้นชาวพุทธเนี่ยจะอยู่โดยที่ไม่เบียดเบียน ส่วนมากก็จะ เป็นสังคมที่น่าอยู่อ่ะ